สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง KFR Run the World นะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ ที่จะมาเล่น Roblox ด้วยกัน อ้าว เชิญแขกรับเชิญค่ะ
สวัสดีจ้าเราเบิร์ดเองจากช่องเบิร์ดไฮซอง
ครับ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox นะคะ map อะไรกันเอ่ย
ที่เรามาเล่น map ที่คล้ายๆกับเกมที่มีความดังอยู่น่าจะเป็นในขณะนี้นะครับ ก็คือเกม Phasmophobia นะครับ
ใช่ค่ะ
ชื่อในเกมไม่ใช่ชื่อนี้นะ แต่ก็จำชื่อไม่ได้หรอก
<laughs> ใช่ โอเค ก่อนจะไปเริ่มกัน เราจะเล่น map อะไรกันดี Single Story Ranch Prison School หรือ Abandoned Laboratory และระดับความยากนะคะ
เอา map ไหนก็ได้ครับ แต่เป็นในใจผมชอบ map สองมากกว่า
Ranch โอเค งั้น ความยากล่ะคะ
เดี๋ยวให้คุณเขาฟังเรื่องเลยครับ เพราะผมเป็นแขกรับเชิญเลือกได้แค่ map
<laughs> ได้มา เกือบสุดเลยก็แล้วกัน 4 จ้า
โหไอ้เหี้ยเขา ว่านะ บอกเลยอย่างหนึ่งเข้าไปเราอาจจะมีตายแบบเปิดประตูฮัลโหลแล้วก็ดับวูบไปเลย
<laughs> ฮัลโหลแล้วก็วูบไปเลย เออ โอเค
ฮัลโหล
งั้น ready กันเลยเนาะ
โอเค พร้อมจ้า
โอเค start จ้ะ
ก็รอ map โหลด ในระหว่างที่รอ map โหลดนั้น
ใช่
เราก็จะทำการ นอนรอแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ดึกมาก
โอเค ถ้าคุณเห็นในหน้าจอนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สามทุ่มห้าสิบหก นะคะ ก็
ตามตรงไหม
มาอัดดึกมาก ไม่ได้ดึก
You've arrived.
แบบเท่าเกมเมอร์
Go check the
ดึก
บาง
whiteboard for any
ดึกสำหรับใคร
คนนะ
decorations you might need.
บางคน
ไม่
Everybody's done
ได้ดึกเท่าเกม
สำหรับเรานี่คือดึกแล้วนะ
with this. Everybody should head into the van and you'll be out.
มันไม่ได้ ดึกขนาดนั้นหรอก
ใช่
ใช่ โอเค พี่จะถืออะไรเอ่ย
ต้องห่วง ถืออะไร ถือเลยที่เรารู้ หนึ่งในสิ่งที่ต้องถือนั่นก็คือเฮ้ย
ไม้กางเขน
มาส่องก่อน
อ่ะ
ระหว่างนี้เราต้องพยายาม
ตอนนี้หนูถือเป็นเทอร์โมมิเตอร์นะ
เขาฟังมานี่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  ส่องเข้าไปในห้องนี้ดูนะ <laughs> ลองส่องเข้าไปในห้องนี้ดูนะเอา Ghost Orb ส่องดู
หนูเห็นชื่อพี่ลอยอ่ะ
อะ จ๋า
เห็นชื่อพี่ลอย โอเค โอเค เอาครับว่ายังไม่กิน
เอา Ghost Orb ส่องเข้าไปในห้องนี้ดูครับคุณข้าวฟ่างแล้วคุณจะรู้กับความจริงที่น่าสะพรึง
ไม่ได้
ครับคุณ
เอากล้องมาแป๊บนึง
กล้องมันก็ทิ้งอยู่ตรงนั้นนะ
มองไม่เห็นนี่ ไม่ได้เอาไฟฉายมา
ส่องเลยครับส่องเลย
โอเค
ส่องเลยครับแล้วคุณจะรู้ความจริง
ไหนเอ่ย เต็มหน้าเลยโอ้โห
ความจริงที่ไม่อาจลืม สวัสดีนี่
อ่ะไหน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 ก็ไหนไหนขออนุญาตนะ
ผี ใช่ไหม อ่าใช่ ต้องตามกฎหมายครับ5-6 องศา
ไม่ขนาดนั้นอะ โอ้โหไอ้เหี้ยผีสปอนต่อหน้าเลยไอ้เหี้ย ขออภัยในคำหยาบนะคะ
อย่าเพื่อความบันเทิง
ขอ อย่าเพื่อความบันเทิง
มันเขียนไอ้ เขียนอันนี้ไหมเนี่ย เขียนว่าไม่รู้ไม่แน่ใจ
<laughs>
ไม่รู้คือเราเปิดไปเรามีสิทธิ์ตายสูงแน่นอน
รู้สึกได้ว่าคือตัวเนี้ยเข้าไปปุ๊บคือไม่รอดจ้ะ
เราลองดูก่อนนะก็คือมันมี Ghost Orb ใช่ไหมเดี๋ยว
ใช่ใช่เดี๋ยว
ผมจะลองเป็น Spirit Book นั่นคือ Spirit
โอเค ได้
เกิดมันเขียนนะถ้าเกิดมันเขียน
ใช่ใช่
เราจำเป็นที่จะต้องเอากางเขนมา
อุ้ย
มันเฮ่ใส่มัน
พี่ได้ยิน
เฮ่
พี่ได้ยินเหมือนหนูใช่ไหม เฮ้
มัน
มันเฮ้ใส่
เฮ่ มันเฮ่
ไอ้ผีบ้าเอ้ย
มันเฮ่เฮ่ใส่
อะ <laughs> เป็นผีที่แบบ อืม แก แกมันรู้ว่ากวด <laughs> มันรู้ว่าเราอัดคลิปอะ
เขาฟัง โคตรเหมือนเลยในพิธีบวชเขาจะมีแบบนี้กันเนี่ย เอาแล้ว เอาแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าทำไมรู้สึกผีออกบ่อยจังวะ
บ่อยเนาะตัวนี้อาจจะเป็นสปิริตจริงๆก็ได้นะถ้าเกิดมันนั้น
มัน ไม่ มั้ง ไม่มั้งพี่
อะ
ไม่มั้ง
ไม่ใช่เนาะเดี๋ยวลองวัด EMF ดูก่อน
EMF หนูก็วัดหนูก็วัดหนูก็เปิด
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ EMF อ๋อ
เอาเข้าไปข้างในใช่ไหม
โยนเข้าไป โยนเข้าไปตุบ
หนูเอาไปแปะไว้เลยอะเมื่อกี้
ไม่มีการตอบสนองใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีโอเค
อยู่ข้างใน
หนูแปะไว้แล้วอะ
<laughs> ชอบจริงๆ
ถ้าไม่ตอบสนองเดี๋ยวนะ
ซิ่งมี freezing มี freezing มี freezing ไอเย็นไอเย็น
อ๋อจริงด้วยตอนไอเย็นใช่ไหม ไอเย็นตอนนั้น ไง
Spirit Banshee Poltergeist Spirit Banshee Poltergeist
สปิริตไม่น่า
อาจจะ อาจจะเป็นอาจจะเป็นสปิริตจริงๆนะ
อาจจะใช่แต่ไอเนี่ย ไม่มี EMF ใช่ไหม เออใช่ Spirit Banshee Poltergeist
แสดงว่าไอ้ Spirit Box เนี่ยตัดทิ้งตัดทิ้ง Spirit Box ตัดทิ้ง
Spirit ออกไปหนึ่งอ่ะ เหลือ Spirit Box กับ
เดี๋ยวนะ เรายังตัดทิ้งไม่ได้เพราะว่ายังมีสปิริตอยู่ใช่ เป็น Spirit
ไฟดับจ้า
Book ก็คือเป็นสปิริตมันตัดไฟแล้วอะ
พี่ไฟดับ Spirit Banshee Banshee ก็ต้องลอง EMF EMF ไม่ตอบสนองนะพี่
หรอก โอ้
EMF ไม่ตอบสนองนะ Banshee ไม่ใช่นะ
EMF ไม่ตอบสนอง เป็น poltergeist เราก็ต้อง
เหลือโป เหลือ Poltergeist กับสปิริตอะเออ
หาว่ามันโยนของหรือเปล่า
ใช่ใช่
เกิดมันโยนของก็แปลว่าเออใช่
ชัดเจนเลย
เข้าไปแล้วทำการ
เดี๋ยว
ก็ไม่มีอยู่ดีอ่ะ
ทำไมรู้สึกว่าเนี่ย EMF อะมันขยับวะ EMF มันขยับอะ
มันหันบ่อยนะตัวนี้
พี่
รู้สึกเหมือนแบบเราได้มาดูอควาเรียมยังไงก็ไม่รู้
ใช่ใช่อารมณ์นั้นเลย เดี๋ยวนะ
<laughs> ก็ว่าเป็นอควาเรียมแบบผี
ปกติค่าสติเรา 665ป้าถ้าอยู่เวล4อะ
อ่าปกตินะ ตอนนี้ค่าสติเหลือศูนย์อ่ะขอไปกินโดนัทเพิ่มค่าสติก่อนก็แล้วกัน
โอเค
เฮ้อีกแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มัน
อีทมัน toxic ใจเหรอ
ไม่มันแค่กรี๊ดเฉย
แต่ปกติกีนี่มันจะ toxic นะ
ๆ ใช่ แต่มันไม่มีใน
มันแกเสียสันหลังวูบเลย
โอ้โห
เอาตามตรงเพราะว่าตอนนี้อยู่คนเดียว
พี่
เออ
หนูก็อยู่ห้องคอมคนเดียวใจเย็นนะ แต่พ่อหนูก็แวะมาเป็นบางครั้งเพราะจะเหมือนจะมายืมของ
เมื่อกี้ได้ยินว่าเหมือนจะมายิง
อ่ะยืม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 ไม่ใช่ยิง โอเค มามามา
โอ้
อ่ะเอาไง
ว่างครับมีอะไรจะบอกครับเมื่อกี้กินโดนัทเพิ่มค่าสติไปกินไปแล้วค่าสติไม่เพิ่มเลยครับ
What the fuck
เออ
เดี๋ยวนะ พี่ทิ้งโดนัทปะ
อ่านภารกิจหน่อยครับ ใช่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 
โอเค พี่ขอไฟหน่อย ไฟฉายก็ได้ ไฟอะไรก็ได้อะ
ได้เลย
Ghost move the door angry ghost witness someone die
แต่ว่าใครจะต้องตาย
พี่ ทำไมหนูรู้สึกว่าเป็นอาจจะเป็น poltergeist วะ ไปดู
ไม่เดาสิ
ของไปดูของก่อน ไปดูของไปดูของไปดูของ
ไม่เดาเราจะต้อง ความจริง
พี่หนูพูดจริงๆนะ หนูรู้สึกว่า EMF อะมันขยับจริงๆนะ
เพราะว่าปกติมันก็น่าจะหล่นตามปกตินะ
มันน่าจะหล่นแต่มันแปะอยู่ <laughs> ตรงไอ้นี่เลยนะ
โอ้โหดีเสียงเปิดประตู
ใครจะเป็นหน่วยกล้าตายเอางี้ดีกว่าเหอะ
คือพวกเราอะต่างคนก็ต่างซื้อของกันมาราคาแพงทั้งนั้นอะ
พี่ก็คือพี่กับหนูอะซื้อของแพงเหมือนกันนั่นแหละ
คิดว่าวันเนี้ยใครจะมีคนตายก่อนกัน
เดี๋ยวนะ เราอะมีใครจะมีใครกล้าเข้าไปด้วย คือเราจะตายพร้อมกันไม่ได้นะพี่
กันแล้วคือของหายหมดพร้อมกันอะก็คือต้องฟาร์มใหม่หมดอะไอ้ถ้าเวล10นี่มาตายในเกมแบบนี้นี่โอ้โห
หนู 11เด้อ
เออ10กว่าๆนี่เฮ้ยมันหัน
ประตูปิด ทำไมฮันบ่อยจัง นึกถึงไอเนี้ยนึกถึงไอเกมที่แล้วที่เราไม่ได้อัดกันคือไอเนี้ยโบโตไกอะโบโตไกที่ฮันบ่อยแบบบ่อยมากๆอะ
เออ EMF ว่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
ไหนอะ ไม่เห็นอะ
ไม่มันดังแล้วหยุดไปแล้ว5ปะ
เหรอ
5หรือ5หรือ 3 5 หรือ3
ไม่น่าใช่ไม่น่า
5หรือ 3
อันสาม น่าใช่ห้า
3นะ
เออไม่น่าใช่ห้า
ถ้าไม่ใช่5ก็โอเคยังไม่ใช่บัญชียังไม่ใช่บัญชี
ใช่ไหมล่ะ ต้องตอบ มองไม่ค่อยชัดอะดิ
เฮ้ยเดี๋ยว พี่เดี๋ยวหนูมองเอง โอ้ยอย่าผลักดิ
ขอโทษ
เดี๋ยวรอมันตื้ออีกรอบเดี๋ยวหนูดูเอง เฮ้ยเดี๋ยว สติหนูลดเองเว้ย อยู่นอกบ้านแต่สติลดจ้า
เรื่องปกติดีนี่
ก็ปกติใช่เวลาหัน มันคงไม่ออกมานอกบ้านเพื่อหันหรอกใช่ไหม
อ่าคือมันไม่เคยมีออกนอกบ้านนะแต่ว่ามี EMF ดังดังถึงรถได้อันนี้มี
ฮะ EMF อะไรนะ
นี่เท่าไหร่
แค่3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 
โอเคงั้นตัดบัญชีทิ้ง มันน่าจะเขียน Spirit Box อะเอ้ย Spirit Book อะ
ไหนอะบุ๊กอยู่ส่วนไหนของโลกเอางี้ดีกว่าเหอะ
Book มันก็อยู่วางอยู่ตรงกระจก นี่ออกก่อนออกก่อนออกก่อน อูกอชอกออูกอชอกออูกอชอกออ้าว
กระโดด เกมนี้กระโดดไม่ได้หรอ สามแค่สาม มันเขียน
นี่ไง ทุกอย่างเข้าไปในห้องนี้หมดเลย
พี่Spirit Box อะ ลองดูดิ ได้ลองยัง Spirit
Spirit Box ไม่ได้ลอง
ลองหน่อย เพราะว่าถ้า box อะเป็น poltergeist ถ้า book เป็นไอ้นี่
เป็นสปิริต
เดี๋ยวพี่ลองไอ้นี่ พี่ลอง box ก่อน ถ้าบล็อกตอบสนองก็โอเค รู้เลย
คือวาง book ไปสองอันแล้วแต่ว่าเรามองไม่เห็นว่ามันพูดหรือเปล่า นี่จะเป็น book อันที่สามแล้วนะเนี่ย ว่ามา ใช้ bug ให้เป็นประโยชน์
มีปะ
เคเขียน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 
เค
บักเห็นเขียน กลับบ้าน
โหทำไมง่ายอย่างงี้วะ
ตอนมาตอนนั้นไม่เห็นง่ายขนาดนี้เลย
ใช่ แป๊บหนึ่ง ขอไอ้นี่ก่อน อย่าเพิ่งกดนะ
ครับ ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งนะว่าเนี่ยมันเป็นบ้าน ที่ไม่ค่อยเฮี้ยนเท่าไหร่วิธีเล่นง่ายๆนะถ้าเกิดมีห้องด้านหน้าบ้านให้เอาเทอร์โมมิเตอร์หรือว่าอะไรไปแบบยัดๆไว้แบบยัดเข้าไปเลย
โอเค พี่เขียนแล้วเนาะ
แล้วตอบแล้วตอบแล้ว
โอเค โอเค รถไฟกัน
สปิริตอ่ะ
สปิริตจ้า
บอกเลยนะว่าถูก
ถ้าเกิดตอบ ถ้าขึ้นมาเป็น poltergeist นะ
จบเลยเกมพอเลิกเล่น ถ้าจะเกิดต่อเป็นโปรตุเกสก็ไม่รู้ว่าจะ พูดยังไงดีวะ เห็นไหมสปิริต
สปิริต เออ สปิริตใช่ไหม
บอกแล้วสปิริต
อือฮึ
ซื้อของทางด้านขวาให้ ฟางซื้อของทางด้านซ้ายเลย
เค เอาอะไรบ้าง
ให้หมดทุกอย่างยกเว้นฟิล
Thermometer Flashlight EMF Reader E โอเค Birdcage Birdcage เอาไหม Birdcage ต้องไหม
ซื้อมาอันเดียวก็พอละ
โอเค หนูซื้ออย่างละอันครบละ
เทอร์โมมิเตอร์เอาไปอีกอันนึงห้อง พอแล้ว F เอาไปอีกอันนึง โอเค แล้วตอนนี้เขาฟังจะเอาแบบไหนดีครับ
รอบนี้ขอเป็น ไม่รู้นะ แต่ละ map อะ ขออนุญาตอยู่ map แค่ Ranch ก็แล้วกันเนาะ ให้รอบนี้เลือกความยากดีกว่า คุณเบิร์ตอยากได้ความยากเท่าไหร่
อ่า อ่า
5เลย โอ้ มา
อ่าดิเอาดิเราเล่นแบบห้ามาหลายรอบแล้วไงเออ
เลย ใช่
แล้วรอบนี้แม่งก็ตายทุกรอบเลย
ใช่ค่ะใช่ <laughs> ไม่แต่ว่ามัน เอ้ยมีเรื่องเล่า เจอผีเจอ demon หวงถิ่น ตอนก่อนอันเนี้ย เคยเจอ demon หวงถิ่นใช่ไหมคะคุณเพิร์ท
โอ้ยยังไม่ห่วงทีมที่หมายแค่ วางกรงนกแล้ว
Go check the whiteboard for any
แม่งเปิดมาฆ่าเพื่อกตายเลย
Once everybody's done and made their guesses,
ใช่
everybody should head into the van and you'll be out.
ครับทำภารกิจล่าตาปี
โอ้มีเกลือแล้ว โอเค หนูถือ EMF นะ
Ghost Orb สอง Ghost Orb โอเคฝั่งนี้ไม่มี สอง Ghost Orb สอง Ghost Orb
เทอร์โมมิเตอร์ได้หยิบไปยังเอ่ย คุณเบิร์ตได้หยิบเทอร์โมมิเตอร์ไปไหมคะ
มีมาแล้วครับมีมาแล้ว
โอเค
คุณข้าวฟ่างครับผมเหมือนเห็น Ghost Orb อยู่ที่ห้องน้ำ
โอ้โห
เป็นสิ่งที่เราเกลียดที่สุดในโลกครับ
จำได้อย่างแม่นยำเลย
แอ แอ
เกลียด
ใช่ครับมันคือ Ghost Orb ที่อยู่ในห้องน้ำครับ
เกลียดอะเกลียดมากเลย
เออ
มีโอกาสเป็น Spirit Shade Banshee แล้วก็
ต้องใช้ sense
Poltergeist อีกแล้วนะคะ
เกล
ใช่
มันล่าอีกแล้วมันฮันอีกแล้ว
ไม่เอาเป็นอีนี่อีกแล้วนะสปิริตนี่คือจะเจอสามตาติดไม่ได้นะ ใช่ไหม2 ถึง 3 ตาติดอะ
เจอสปิริตทุกตา เจอสปิริตทุกตานี่ก็บ้าเกิน
โอ้ย
วิธีการเดิมครับนั่นก็คือการ ใส่ไม้กางเขนไปเรื่อย
ใช่
ๆไปทู่
เอาของไปไว้ใช่ไหม แผนเดิม
เอาของมาไว้หน้าบ้านเอาของมาไว้หน้าบ้าน
โอเคโอเค หน้าบ้านก่อนใช่ไหม
ไปไว้ข้างในบ้านอ่ะ สิฉันจะไล่แกด้วยไม้กางเขน
เดี๋ยวไปหยิบก่อน เกลือ เกลือหยิบยัง
อังเจย
เกลือ birdcage
ไอ้กล้องนี้ไม่ต้องหยิบไปแล้วนะ
โอเค กล้องไม่ต้องหยิบ โอเค
ไงกับการที่มันไม่กลัวไม้กางเขนเหมือนตอนนั้น อ้าวอ้าวอ้าว
หนูเห็น
ไม่น่าพูดไม่น่าพูดเลยว่ามันไม่กลัวไม้กางเขน
พี่ เท่าไหร่อ่ะ
ห้า
ห้า ห้าใช่ไหม โอเค
ไปห้า น่าพูดเลยว่ามัน
หนูว่าหนูได้คำตอบแล้วอะ
กลัวไม้กางเขนแม่งกูอยู่คนเดียว แล้วแม่งก็มาเปลือกกูเปียก
บัญชี บัญชีกับเฉดจ้า
ให้กูได้ตายอย่างสงบก็คงไม่มีสินะ
เฉดก็ Spirit Box
เป็นผีแล้วดูมุมม็องกว้างแบบจริงๆแบบโคตรใหญ่เลย
Banshee ก freezing พี่ ก่อนหน้านี้มีไอไหมช่วยไปเช็คหน้าห้องน้ำให้หน่อย คุณผี
ไม่มีนะเดี๋ยวลองเช็คให้เป็นผีทำประโยชน์
อ่ะเช็คหน้าห้องน้ำให้หน่อยนะคะคุณผี
มันเป็นเตียงนอนอ่ะ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ จะถ่ายรูปให้ดูมากเลยอ่ะ มันถ่ายไม่ได้เป็นผีอ่ะมันไม่มี
มี ก่อนอื่นไม่มี
freezing นะ
freezing ชัดเจน ชัดเจน
คืออะไร
มันคือเฉด
เหรอ
ใช่ ถ้าไม่มี freezing ถ้าไม่มีไอเย็นขึ้นก็คือไม่มี freezing มันจะเหลือเฉดซึ่งคือ
โอเค รับ
Spirit Box
สวัสดีเราผีเอง
<laughs>
เราล่าผีเองไง
โอเค งั้นพร้อมขึ้น ผีขึ้นรถมา ผีขึ้นรถมา
ขึ้นรถอยู่เนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ย
โอเค โอเค พอดีผีพอดีคนมองไม่เห็นค่ะ ขอโทษค่ะ
ที่นี่เนี่ยมันจะมองเห็นเป็นหน้าอยู่เนี่ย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 
ไม่เห็นหน้าลอยจริงๆนะ
เนี่ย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 
อ๋อนี่ไงเจอละ <laughs> สงสารว่ะ
ผียอมสละชีวิตโอ้โหเงิน ไม่เงิน700หายไปในพริบตา
<laughs> เมื่อกี้คือ
แต่ตั้งอยู่200อ่ะตอนเนี้ย
เมื่อกี้คือกล้องจับไว้ได้อย่างแม่นยำเลยนะ หนูบอกให้ แบบผีมันมาโฉบพี่ไปเลยอะ
น่าไปที่นั่นเลย
<laughs> โอเค โอเค
ซื้อ lantern ให้หน่อยเพราะว่าตอนนี้เหลือเงินอยู่แค่
อ่าได้
เดียว แล้วเนี่ยหมดละได้แค่สองอย่างเนี่ยหมดละ
lantern โอเค ของหนู
ซื้อกางเขนได้ด้วยอันหนึ่ง
เทอร์โมมิเตอร์ ไม้กางเขนอีกอันหนึ่งใช่ไหม
EMF อะไรพวกนี้ก็ซื้อไปหน่อยก็ดีนะเอ้ยไม่ต้องซื้อหรอกไม่ต้องซื้อ
EMF ไม่ EMF สักอันไหม ไม่ต้องหรอ
ได้ได้สักอันก็โอเค
อ่ะ แล้วขาดอะไรอีกไหม
เออ spirit book กับ spirit box ซื้อไปอย่างละหนึ่งเพราะว่าจำเป็นมาก
อ่ะฮะ โอเค
เราก็ซื้อไปอันหนึ่งเนื่องจากว่าเราต้องทำภารกิจ
เซาอันหนึ่งใช่ไหมโอเคได้
ไปพอพอแค่นี้พอแค่นี้พอ
โอเค แล้วก็ ready choose map รอบนี้พี่เลือกเลย
ไป โอ้ แบบมันเดิมอะเออ
map เดิม โอเค เรามาอยู่ ranch กันเรื่อยๆ
ใช่ เราจะไม่ไป school ไม่ไป asylum เราจะไม่ไป โรงพักแน่นอน
โอ้โห คุกเนี่ย สุดจริงๆ
อ๋อ ความยากระดับอะไรก็เอาไปเลยนะ
เอา5ไปแล้วจ้าเรียบร้อยแล้ว
เจ้าแบบเมื่อกี้อีกแล้วเหรอ ให้เป็นเครื่องสังเวยเหรอ
ผีโฉบไปพี่ ไม่ใช่แค่พี่คนเดียวนะ
You've arrived.
พี่
Go check the whiteboard for any information that you might need.
สามารถโดนโฉบ ไปได้
Once everybody's done and made their guesses,
ตามตรง ไหมทุ
everybody should head into the van and you'll be out.
กครั้งที่ไปอัด คลิปกับช่องคนอื่นอ่ะ แบบอัด คลิปกับคนอื่นเขาอ่ะเราจะเป็นคนที่แบบโดนบูชายันคนเดียวอะ
ประเด็นคือเมื่อกี้หนูเห็นประตูปิดไปหนู
ทำนะคนเดียวนะ
ประเด็นคือหนูกำลังจะเข้าไปนะรู้หรือเปล่า หนูว่าหนู
เอามาดีนะ
เทอร์โมมิเตอร์หนูลืม พี่น่าจะหยิบเทอร์โมมิเตอร์ไปแล้วใช่ไหม
มาแล้วหยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว อีกแล้วเหรอ มี ghost orb อ่ะแย่ละ
อยู่ไหน
หายากแล้วทีนี้
อย่าบอกนะห้องน้ำอะ
มี ghost orb อ่ะ หายากละ
ไม่มีหรอ
หายากละ
ชิตแล้ว อ่ะไม่มี ghost
ไม่มี ghost orb นี่คือหายากระดับหนึ่ง
เดี๋ยวนะถ้าไม่มี Ghost Orb ก็เดี๋ยวนะขอดู journal ก่อน ถ้าตัด Ghost Orb ไปใช่ไหม ก็จะมี พี่อย่าเพิ่งเข้าไปโดนบูชันยันนะเฮ้ย ถ้าไม่มี Ghost Orb ตัด Spirit ไป Poltergeist ออกไป ตัด Shade ตัด Banshee ก็จะเหลือกูกับ Demon
อาจจะเพิ่งตัด โอ้ชิบหายแล้ว ไฟเปิดเองเหรอ
ห้องนั้นอีกแล้วเหรอ
ไฟเปิดเอง ห้องนี้ห้องนี้อยู่นี่อยู่นี่ ห้องซ้ายสุด
ก่อนอื่นถ้าเกิดอย่างนั้นอะ
ซ้ายสุด
เดี๋ยวหนูเอา EMF ไปแปะก่อนนะ
อยู่ช่องซ้ายสุดเลย อยู่ห้องนี้เลย
ห้อง นี้เหรอ เดี๋ยวห
เออเนี่ยเปิดไฟเองเมื่อกี้
นูเอา EMF แปะก่อนนะ
มอเติมมอวัด มอ มอมีเหมือสตินบีเบอ
พี่ขออนุญาตขอไฟหน่อย EMF หนูทำ
เอาตามตรงไหมตอนเนี้ย ตามตรงอ่ะก็คือ กางเขนอ่ะไร้ประโยชน์ละถ้าเกิดเจอสองตัวเนี้ย
ยากแล้วไม่แปะกระจกด้วยไปตกที่พื้น
ใช่ปัญหา ทำให้
พี่ถ้าพี่ได้ยินเสียง EMF อะ
เสียงเกมไว้เหรอ
เสียง EMF อะถ้าได้ยินอะช่วยเช็คด้วยว่าเป็น3หรือ5ทำไมต้องกูกับ Demon ด้วยวะเนี่ย
เกลียดที่สุดมากกว่าโปรตุเกส
ดีแค่ไหนไม่มีโอนี้อะฮะ
เออถ้าเป็นโอนี่นี่คือแบบ มันไม่ได้ต้องการตัวตายตัวแทนหรือว่าอะไรนะคือมันล่าอย่างเดียว ความรู้เล็กๆน้อยๆพวกนี้เป็นปีศาจนะจ๊ะเป็นปีศาจของญี่ปุ่นถ้าเกิดใครยังไม่รู้
โอนี้ก็คือยักษ์นั่นเองจ้ะ
เออเออยักษ์นั่นแหละ
หวังว่า EMF จะ ถ้า EM นั่น
เอานี้แล้วเนี่ยอยู่เนี่ยเลย
ใช่ หนูตกใจหรือเปล่าเมื่อกี้
เอล มูชิมูชิ
ทำไมหนูมีความรู้สึกว่าเป็น demon ทั้งที่มันยังไม่ไอ้นี่วะ
อืดอืดได้ยินเสียงแต่อืด
พี่ทำไมหนูรู้สึกว่าเป็น demon ทั้งที่มันยังไม่มีอะไรวะ
ไปละ เดี๋ยวดูให้ โอเค
ยังไม่ดัง ยังไม่ดัง ยังไม่มีเสียง
อ่ะยังไม่เขียนด้วย
ยังไม่เขียน ยังไม่ไอ้นี่
พิษ toxic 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 พิษพิษพิษ
อีชิต ทำไม
ใจมาก ตกใจมากโอเคมี freezing มี freezing
มี freezing มี toxic เคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
demon demon ไปจบกับ
ทำไมหนูแม่นจังวะ
<laughs> จบกับ
พี่
เนี่ยขนลุกขนลุกขนลุกไม่ไหวแล้วขนลุกขนลุกขนลุก
โอ้ยตัดไฟต่ออีก
ขนลุกขนลุกขนลุก
ไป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 
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ขนลุกขนลุกขนลุกมากเลยขนลุกมากเลย
อ่ะ ขอถามนิดนึง อยากจบยัง หรืออยากต่อ
ยังดิเราต้องต่อดิเออเรา
<laughs> เราต้องต่อค่ะงานนี้
เป็น pro player ไง
แต่ขอพูดนิดนึงนะ
demon แต่เราคือ pro player
ก่อนอื่นเราขอ ตัด ตรงนี้ไว้เป็น part แรกก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวไปเจอกัน
โอเค
part ต่อไปเนาะ เดี๋ยวจะแปะไว้ด้านข้างนะจ๊ะ
เว้ย
โอเค
ครับ
ไว้เจอกันใน part ที่2จ้า See you.
เว้ย